เดี๋ยวแปลให้เดี๋ยวแปลให้
อะไรมามา
อะไรนะ
อ่ะแปล
อะไร
ยังไม่ได้ดูไงบอกนักดนตรีเขา
อะไรมา
อ๋อชวนเขามาไหว้พระทำบุญ
เออ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พูดไม่ได้
มามามานะ
เชิญเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มาเลย
เข้ามาสิ
ไป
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 ไปไล่เขาได้ยังไงแล้วเข้ามาดีแล้ว
เอามานะ
ขอโทษขอโทษ
โอ้ยคัน
น้ำไม่อาบ
เอามานะ
เชิญเข้ามาเลย
ไอ้บ้า
ใบ้นะ
บ้าจริงไม่บ้าไม่แต่งตัวงี้หรอก ถามจริงพี่ทำเนี่ยพี่เคยละอายพ่อแม่บ้างไหม พี่เคยคิดละอายใจบ้างไหมพี่
คิดอยู่เหมือนกัน
พี่ พ่อหรือแม่ให้พี่เข้าฝันพี่แต่งชุดอย่างเงี้ยเนี่ย
กูคนบ้า อะไรมา มามา นะ
อะไรฮะ อะไร อะไร
จุดธูป
ยากันยุงอ๋อจุดธูป
จุดธูป
มันยังไงไง
เอ๊ะ
เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไม่รู้เลยอย่ามายุ่งออกไป
ให้เขาแปล
ไม่ตบ
เอานะ เดี๋ยวสิธูปร่วง
นั่นเห็นไหมเอาแปลเอา
เอาไฟไม่มืออ่ะ
นี่
ติ๊งต้องกับมือ
ก็พอกันแหละ
เอา
อ๋อไฟไม่มีไฟ มีนี่ไงไฟนี่ไง
อันนั้นจะเผาแล้ว ไม่ได้จุด
ร้อน เอามาเอามาแล้วนะ
อ๋อเอาลูกชิ้นมา3 ไม้
มา
อ๋อดอกบัว3 ดอก
เอามาแล้ว
ปากทูบด้านขวา ดอกบัววางด้านซ้าย
แวบ
ไปดูเมียงู
เฮ้ย
เอากลมๆตรงไปที่ลูกนิมิตครับ
อ๋อ
ขอโทษเลย
ใจเย็นน่ะ
ตรงไปที่ลูกนิมิต ปิดทอง เดินเข้าห้องน้ำ
ดูให้ดี
อ๋อวนรับบทวนรับบทวนรับบท
อะไรฮะเนี่ย
เขาฝังพ่อเขาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ โอ้ใช้ไม่ได้เหมือนกัน